วันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้ บรรยากาศของมหกรรมกีฬาซีเกมส์จะเดินทางมาถึงช่วงเวลาสุดท้ายอันยิ่งใหญ่กับพิธีปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการณสนามราชมังคลากีฬาสถานกรุงเทพมหานคร ซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จ ความสามัคคีและมิตรภาพของประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พิธีจะเริ่มขึ้นในช่วงเวลา บรรยากาศความประทับใจและบทสรุปของซีเกมส์ครั้งนี้ที่จะช่วยดึงดูดผู้ชมและเก็บความทรงจำของมหกรรมกีฬาครั้งสำคัญนี้ไว้ได้อย่างสมบูรณ์